วีรพรคุณนัทยินดีเจอกันเนาะเช้าวันนี้ก็เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะวันนี้อ่านประวัติของ พระภิกษุณีชื่อ มหาภัททิกาปิราณีนะซึ่งเป็น ภรรยาของท่านมหากัสสปะนะครับ ท่านพระมหากัสสปะเมื่อก่อนเป็นสามีภรรยากันแล้วต่างคนก็ต่างออกบวชนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปะกนมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เดี๋ยว โอเคเป็นเรื่องราวในอดีตของท่านนะ ภัททกาปิราณีเถริยประธานประวัติในอดีตชาติของพระภัททกาปิราณีเถรี พระภัททกาปิราณีเถรีเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า พระชินเจ้าพระนามว่าปทุมุตระ ถึงซึ่งความสำเร็จแห่งธรรมทั้งปวง ทรงเป็นผู้นำเสด็จอุบัติขึ้นในโลกในภัทรกัปที่แสนนับจากภัทรกัปนี้ ครั้งนั้นหม่อมฉันเป็นภริยาของเศรษฐีชื่อวิเทหะมีรัตนมากในกรุงหงสาวดี บางคราวเศรษฐีนั้นพร้อมด้วยชนเป็น ที่เป็นบริวารเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นดังสุริยเทพบุตร ได้ฟังพระธรรม อันนำความสิ้นทุกข์ทั้งปวงมาให้ของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้นำประกาศสรรเสริญภิกษุ ผู้เป็นสาวกรูปหนึ่งว่า เป็นผู้เลิศกว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายผู้ถือธุดงค์ หม่อมฉันได้ฟังแล้วจึงถวายทานแด่พระพุทธเจ้าผู้คงที่ตลอดเจ็ดวัน แล้วซบศีรษะลงแทบบาทพระยุคลบาท ปรารถนาตำแหน่งนั้นก็ครั้งนั้นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐแห่งนระ เมื่อจะทรงให้บริษัทร่าเริงได้ตรัสคาถาเหล่านี้เพื่อทรงอนุเคราะห์เศรษฐีว่า ดูก่อนบุตรเราจะได้ตำแหน่งที่เธอปรารถนา แต่เธอจักได้ตำแหน่งที่เธอปรารถนาจงเป็นผู้เย็นใจเถิด ในกัปที่หนึ่งแสนนับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม พระนามว่าโคดมตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกกราชจะอุบัติขึ้นในโลก เธอจะเป็นผู้มีนามปรากฏว่ากัสสปะ ตามโคตร เป็นธรรมทายาทเป็นโอรส ที่ ทำในเนรมิต จะเป็นสาวกของพระศาสดาพระองค์นั้น เศรษฐีได้ฟังพุทธพยากรณ์นั้นแล้วเป็นผู้มีความยินดีมีจิตประกอบด้วยเมตตา บำรุงพระชินเจ้าผู้ทรงเป็นผู้นำวิเศษด้วยปัจจัยทั้งหลายตลอดชีวิต พระองค์ทรงประกาศศาสนาให้รุ่งเรืองแล้วย่ำยีเดรัจฉีผู้หลอกลวงได้แล้ว ทรงแนะนำเวนยสัตว์คือผู้ที่ควรแนะนำได้ พระองค์พร้อมทั้งพระสาวกปรินิพพานแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้เลิศในโลกนั้นปรินิพพานแล้วเพื่อจะบูชาพระศาสดาเศรษฐีนั้น จึงเชิญญาติและมิตรมาประชุมกันพร้อมกับญาติและมิตรเหล่านั้นได้สร้างสถูปรัตนสูงเจ็ดโยชน์ซึ่งมีความรุ่งเรืองเหมือนดวงอาทิตย์ และเหมือนต้นพญาไม้สาระ ที่กำลังมีดอกบานสะพรั่ง หม่อมฉันได้ให้ช่างเจ็ดคนใช้รัตนะเจ็ดประการ ทำตุ่ม เจ็ด แสนใบ ซึ่งโชติช่วงเหมือนไฟไหม้ไม้อ้อ หม่อมฉันบรรจุน้ำมันหอมจนเต็มตามประทีปไว้ณสถานณพระสถูปนั้น เพื่อบูชาพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันวิเศษผู้ทรงอนุเคราะห์สรรพสัตว์หม่อมฉันได้ให้ช่างทำหม้อเจ็ดแสนใบสารณะต่างๆจนเต็มครบทุกใบ เพื่อบูชาพระศาสดาผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ในระหว่างกลางหม้อทุก แปดใบ ยกพวงทองตั้งประดับไว้ซึ่งรัศมีรุ่งเรืองเหมือนดวงอาทิตย์ใน ศาสตราการ ในประตูทั้งสี่มีเสาระเนียดซึ่งทำด้วยรัตนะ ทั้งมีแผ่นกระดานทำด้วยรัตนะอันน่ารื่นรม ยกขึ้นไว้ย่อมงดงาม ภูและปล่องที่สร้างไว้อย่างดีก็รุ่งเรือง รุ่งโรจน์นะ ธงรัตนะที่ยกขึ้นไว้ล้วนงามไพโรจน์ พระเจดีย์ที่สร้างรัตนะนั้นสร้างไว้อย่างงดงามมีสีสุข มีรัศมีรุ่งเรืองดุจดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ พระสถูปของหอมที่หม่อมฉันมีสามด้านด้านหนึ่งบรรจุขรดานด้านหนึ่งบรรจุมโนศิลาด้านหนึ่งบรรจุแร่พลวง ไว้จนเต็ม หม่อมฉันให้ช่างทำเครื่องบูชาที่น่ายินดีเช่นนี้แล้วได้ถวายทานแก่พระสงฆ์ผู้กล่าวธรรมที่ประเสริฐตามกำลังตลอดชีวิต หม่อมฉันกับเศรษฐีเศรษฐีนั้นทำบุญเหล่านั้นด้วยประการทั้งปวงตลอดตลอดชีวิต แล้วได้เกิดในสุคติภพร่วมกัน เสวยสมบัติทั้งปวงทั้งในเทวดาและ มนุษย์ เวียนว่ายตายเกิดร่วมกับเศรษฐีนั้นประหนึ่งว่าเป็นเงาติดตามตัว ในพระกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป พระพุทธเจ้าพระนามว่าวิปัสสี ทรงเป็นผู้นำทรงมีพระเนตรงามทรงเห็นแจ้งธรรมทั้งปวงเสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ครั้งนั้นท่านเศรษฐีได้เกิดเป็นพราหมณ์ในกรุงพันธุมดี เป็นที่รู้จักกันดี เป็นผู้มั่งคั่งด้วยคุณธรรม แต่เป็นคนจนแสนจนด้วยทรัพย์ แม้ครั้งนั้นหม่อมฉันก็เป็นพราหมณีของ พราหมณ์นั้นมีความคิดอย่างเดียวกัน บางครั้งพราหมณ์นั้นเข้าเฝ้าพระมหามุนีซึ่งประทับนั่งแสดงอมตะบท อยู่ในหมู่ชนได้ฟังธรรมและเบิกบานใจได้ถวายผ้าสาดกผืนหนึ่ง มีผ้านุ่งผ้าเอ่อมีผ้านุ่งผืนเดียวกลับไปเรือนแล้วบอกกับหม่อมฉันว่าน้องหญิงเชิญบูรณาบุญมหาบุญเถิดผ้าสาดกพี่ถวายพระพุทธเจ้าไปแล้วขณะนั้นหม่อมฉันมีความอิ่มเอิบเอิบอิ่มประนมมืออนุโมทนาว่าข้าแต่สามีผ้าสาดกท่านถวายดีแล้วแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐผู้คงที่ พระพุทธเจ้ามีความสุขเออพราหมณ์มีความสุข ประดับตกแต่งแล้วเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในกรุงพาราณสีที่น่ารื่นรม ครั้งนั้นหม่อมฉันเป็นมเหสีผู้ประเสริฐกว่านางพวกนางสนม เป็นที่โปรดปรานอย่างยิ่งของท้าวเธอเพราะความรักที่มีในกาลก่อน พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้น ทอดพระเนตรเห็นพระปัจเจกเจ้าแปดพระองค์เที่ยวบิณฑบาตทรงเบิกบานพระทัยได้ถวายอาหารบิณฑบาตที่มีราคามาก นิมนต์พระปัจเจกเจ้าทั้งหลายไว้แล้ว ทรงสร้างรัตนมณฑล ซึ่งประดับด้วยทองมีรัศมีเปล่งปลั่ง ที่พวกช่างทองได้ทำไว้สูงประมาณหนึ่งร้อยศอก ท้าวเธอทรงเลื่อมใสรับสั่งให้นิมนต์พระปัจเจกเจ้า ทั้งหมด และถวายทานแก่พระเจ้าพุทธเจ้าเหล่านั้น ซึ่งเข้ามาในราชนิเวศด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ครั้งนั้นหม่อมฉันก็ได้ร่วมถวายทานนั้นกับพระเจ้ากาสีได้เกิดในกาสิกคามในกรุงพาราณสีอีกพระเจ้ากาสีกับพระพาดามีความสุขอยู่ในตระกูลกุตุมพีที่เจริญหม่อมฉันก็เป็นภรรยาของพี่ชายคนโต ปรนนิบัติสามีอย่างดี น้องชายของหม่อมฉันเห็นพระเจ้าเจ้าแล้วนำอาหารของพี่ชายไปถวายพระเจ้าเจ้านั้น เมื่อพี่ชายผู้เป็นสามีของหม่อมฉันมาถึงแล้วก็ได้บอก สามีให้ทราบ เขาไม่ยินดีทาทานจากนั้นหม่อมฉันก็ได้ให้อาหารที่ตนนำมาเพื่อพระเจ้าเจ้าทั้งหลายแก่สามีนั้น สามีนั้นได้ถวายอาหารนั้นแก่พระเจ้าเจ้านั้นอีก หม่อมฉันโกรธจึงเทอาหารที่ถวายแก่พระเจ้าเจ้านั้นทิ้งเสีย ได้ถวายทานได้ถวายบาตรที่เต็มด้วยเปลือกตมแก่พระเจ้าเจ้าผู้คงที่นั้น ครั้งนั้นหม่อมฉันเห็นใบหน้ามีจิตสงบของท่าน ทั้งในการให้การรับการเคารพและการประทุษร้ายจึงสลดใจมาก หม่อมฉันมีจิตเลื่อมใสรับบาตรนั้นมาแล้ว ใช้น้ำหอมอย่างดีล้างจนสะอาด บรรจุน้ำตาลกรวด กับเปรียงจนเต็มบาตรแล้วถวายคืน หม่อมฉันเกิดภพใดก็มีรูปงามเพราะถวายทานที่มีกลิ่น แต่มีกลิ่นตัวเหม็นเพราะการย่ำยีการกระทำที่ไม่สมควรแก่พระเจดีย์เจ้า เมื่อพระเจดีย์ของพระธีระเจ้าพระนามกัสสปะซึ่งหม่อมฉันได้ให้สร้างสำเร็จแล้วหม่อมฉันได้มีความยินดีได้ถวายแผ่นอิฐทองคำอย่างดีอีก ชุบอิฐนั้นด้วย ของหอม สี่ชนิดจึงพ้นจากโทษที่มีกลิ่นตัวเหม็น กลายเป็นผู้มีรูปทรงสัดส่วน ทั่วสรรพร่างกายให้ช่างไม้ระนะเจ็ดประการทำถาด เจ็ดพันถาดเต็มไปด้วยเปรียงและไส้เป็นพันๆใส่ไปแล้วตามประทีปตั้งไว้เจ็ดแถวเพื่อบูชาพระเจ้า ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ด้วยจิตเลื่อมใสครั้งนั้นหม่อมฉันมีส่วนในบุญนั้นโดยพิเศษสามีของหม่อมฉันก็ได้ไปเกิดในแคว้นกาสีมีนามว่าสุมิตะ หม่อมฉันภรรยาของเขามีสุขอันเขาประดับตกแต่งแล้ว เป็นที่รัก ครั้งนั้นสามีหม่อมฉันได้ถวาย ผ้าโพกศีรษะเนื้อดีแก่พระปัจเจกมุนี แม้หม่อมฉันเป็นผู้มีส่วนแห่งทานนั้นอนุโมทนาทานที่ประเสริฐสามีได้เกิดในกำเนิดชาวโกศิยะในแคว้นกาสีอีกครั้งนั้นสามีหม่อมฉันได้พร้อมด้วยบุตรของชาวโกริยะ ห้าร้อยคนได้บำรุงพระเป็นเจ้าห้าร้อยองค์นิมนต์พระเป็นเจ้าเหล่านั้น ให้อยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสและถวายไตรจีวร ครั้งนั้นหม่อมฉันเป็นภรรยาของเขา เป็นผู้ปฏิบัติ กุศลกรรมสามีจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้เป็นพระราชาพระนามว่านันทะมียศมากแม้หม่อมฉันก็ได้เป็นมเหสีของท้าวเธอ เป็นผู้มีสมบัติให้สำเร็จ สิ่งที่ประสงค์ทุกประการ พระเจ้านันทะนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าพรหมทัตครั้งนั้นพระปัจเจกมุนีห้าร้อยองค์ครบถ้วน ผู้เป็นโอรสของพระนางปทุมวดี หม่อมฉันได้บำรุงตลอดชีวิต นิมนต์ให้พักอยู่ในพระราชอุทยานแล้วและบูชาพระปัจเจกเจ้าเหล่านั้น ผู้นิพพานแล้ว หม่อมฉันทั้งสองได้สร้างเจดีย์หลายองค์และพากันออกบวช เจริญอัปปมัญญาได้เกิดเป็นเกิดในพรหมโลกจุติจากพรหมโลกแล้วสามีของหม่อมฉันเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อ ปิภรายตนะ ในประเทศมหาติฏฐะมารดาชื่อสุมนาเทวีบิดาเป็นพราหมณ์โกศยโคตรหม่อมฉันเป็นธิดาของกบิลพราหมณ์ มารดาชื่อสุจิมดีในมัทธชนบท นคร สาการะที่ประเสริฐสุด บิดาหม่อมฉันหล่อรูปของหม่อมฉันด้วยทองคำแท่งแล้วถวายรูปหล่อแก่พระกัสสปะธีระเจ้าผู้เว้นจากการทั้งทั้งหลาย พราหมณ์ปิภรายตนะนั้นเป็นหนุ่มได้ตรวจดูงานในการบางคราวเห็นสัตว์ทั้งหลาย ถูกกาเป็นต้นจิกกิน ได้ความสลดครั้งนั้นพราหมณ์ปิภริยะภารณะผู้เป็นปราชญ์ออกบวชหม่อมฉันก็ออกบวชตามอยู่บำเพ็ญศีลพรตของปริพาชกสี่ปีเมื่อพระนางโคตมีผู้บำบำรุงเลี้ยงพระชินเจ้าทรง ผนวดแล้วหม่อมฉันได้เข้าไปเฝ้าพระนางและเป็นผู้อ่านพระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้วโดยการไม่นานหม่อมฉันได้บรรลุพระอรหันต์อรหัตผล โอ้เรามีพระกัสสปะเถระผู้มีสิริเป็นกัลยาณมิตร อันนี้ตอนจบแล้วนะ พระกัสสปะเถระ เป็นพุทธบุตรเป็นทายาทของพระพุทธเจ้ามีจิตตั้งมั่นรู้บุพเพนิวาสนุสติญาณเห็นสวรรค์และอบายอันหนึ่งท่านถึงความสิ้นชาติเป็นมุนีอยู่จบอภิญญาด้วยวิชาสามเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ผู้มีวิชาสาม ภัททกาปิราณีก็เหมือนกันได้วิชาสามละมัจจุราชเสียแล้วเสียได้ ทรงร่างกายเป็นที่สุดชนะมารพร้อมทั้งเสนามารแล้วหม่อมฉันทั้งสองเห็นโทษในโลกและพากันบวชเป็นผู้สิ้นอาสวะฝึกตนแล้ว มีความเย็นดับสนิทแล้วกิเลสทั้งหลายหม่อมฉันก็ได้เผาก็เผาได้แล้วภพทั้งปวงหม่อมฉันก็ถอนได้แล้วหม่อมฉันตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องบรรณาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ การที่หม่อมฉันได้ มามาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามหม่อมฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับคำสั่งสอนของพระเจ้าหม่อมฉันก็ได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมปทาสี่วิโมกข์แปดอภิญญาหกหม่อมฉันได้ทำให้แจ้งแล้วคำสอนพระเจ้าหม่อมฉันก็ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า พระภัททกาปิลานีภิกขุณีได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้ครับอันนี้เนื้อหายาวนิดนึงนะ ก็เป็นเรียกว่าคู่บุญบารมีนะคุณนัท ของ ท่านพระมหากัสสปะนะสร้างบุญบารมีมาเป็นแสนแสนกัปเลยนะระหว่างทางก็ทำบุญเรื่อยๆไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวนะทำต่อเนื่องมาจน ชาติสุดท้ายนะเป็นลูกเศรษฐีใช่ไหมเป็นลูกของพราหมณ์ที่เป็นเศรษฐีต่อมาเมื่อพ่อแม่ตายก็ได้เป็นเศรษฐีต่อแล้วก็สละทรัพย์สินสมบัติตอนนั้นมาออกบวชกัน ท่านก็ได้ออกบวชแล้วก็ได้ฝึกฝนจนกลายเป็นพระอรหันต์นะมีคุณวิเศษต่างๆมากมาย นะครับคุณนัทมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มีครับดูแบบ ก็ ยาวครับ
ครับยาวหน่อย
อือฮึแต่ก็เกิดคู่กันตลอดเหมือนว่ามีมีมีแต่ละอันก็เกิดเป็นคู่กันนะครับอือฮึ
อ่ามีบุญผูกพันกันฮะมีใจที่แบบอืมเขาเรียกว่า
ครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลนะบางทีก็ทำเองบางครั้งก็เห็นสามีทำก็ปลื้มใจกับเขาอะไรเงี้ยสนับสนุนตลอด นะครับ
อืม
แล้วก็ โอเคส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเรื่องบำเพ็ญทานใช่ไหมจริงๆแล้วตอนพระชาติท้ายๆเนี่ยชาติสุดท้ายเนี่ยก็เป็นชาติที่ไปฝึกสมาธิกัน จนบรรลุ
อืม
ฌานสมาบัติแล้วไปเกิดในพรหมโลก พอมาเกิดใหม่ในชาตินี้ก็เลยเป็นชาติที่ไม่ยินดีในการบริโภคกามคุณนะ ไม่ได้รักใคร่ชอบพอในการ กินดื่มเสพหรือสืบพันธุ์เลยนะ มีความผูกพันในการ ละกิเลสในการ ปล่อยวางกามคุณทั้งหลายนะ โอเคงั้นใช้เวลาประมาณห้านาทีเนาะในการนั่งสมาธิ ในช่วงที่เหลือเป็นเชิญครับ อุทิศส่วนกุศล อิทังโนปุญญาภาคัง สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวรภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญบารมี สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคนทุกตนเถิด ขอมีความสุข